จิตวิทยาการตั้งเป้าหมายอย่างมีพลัง คนที่ไม่มีเป้าหมายเหมือนเรือที่ไม่มีทิศทาง แล้วทำไมบางคนมีเป้าหมายแต่ก็ยังล้มเหลว เพราะไม่ใช่แค่มีเป้าหมาย แต่ต้องตั้งเป้าให้ถูกวิธี ด้วยหลักจิตวิทยาที่ช่วยให้คุณลงมือทำจริง และไม่ท้อกลางทาง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เจ็ดเทคนิคจากนักจิตวิทยาที่ใช้ได้จริง เพื่อช่วยให้เป้าหมายของคุณ ทรงพลังและทำได้จนสำเร็จ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายจากคุณค่าในใจ ไม่ใช่แค่แฟชั่นของสังคม จิตวิทยาพบว่า เป้าหมายที่ตั้งจากแรงกดดันภายนอก เช่น ต้องรวยให้คนอื่นเห็น ต้องผอมตามเทรนด์ จะไม่มีแรงผลักระยะยาว เป้าหมายที่มีพลังต้องโยงกับคุณค่าภายใน เช่น ฉันอยากสุขภาพดี เพราะอยากมีแรงดูแลคนที่ฉันรัก ฉันอยากประสบความสำเร็จ เพราะอยากพิสูจน์ศักยภาพของตัวเอง ถามตัวเองว่า เป้าหมายนี้มีความหมายกับฉันจริงๆไหม ถ้ามีแสดงว่าคุณอยู่ถูกทางแล้ว สอง ตั้งเป้าให้ชัดเจนแบบเห็นภาพได้ สมองมนุษย์ตอบสนองต่อภาพที่ชัดไม่ใช่คำลอยๆ แทนที่จะตั้งว่าอยากรวย ให้เปลี่ยนเป็นมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ภายใน หก เดือนด้วยการทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้า A หรือภายใน สาม เดือนฉันจะน้ำหนักลด ห้า กิโล ด้วยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ สี่ วันและงดน้ำหวาน เป้าหมายที่วัดผลได้ จะสร้างแรงขับเคลื่อนทางจิตใจมากกว่า สาม ใช้เทคนิคเห็นภาพตัวเองสำเร็จแล้ว มีงานวิจัยทางจิตวิทยามากมาย เช่นจากฮาร์วาร์ดและสแตนฟอร์ด ยืนยันว่าการจินตนาการเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จ จะทำให้สมองเริ่มเชื่อว่ามันเป็นไปได้ และเตรียมตัวลงมือจริง ลองนั่งหลับตาวันละ ห้า นาที เห็นภาพตัวเองยืนอยู่จุดหมายรู้สึกอย่างไร ยิ้มแบบไหนคนรอบข้างพูดกับคุณว่าอะไร ฝึกแบบนี้ทุกวันสมองจะสร้างทางเดิน ประสาทใหม่ที่ผลักคุณไปข้างหน้า สี่ ใช้แรงบวก แทน แรงกดดัน คนที่ใช้แรงกดดันแบบ ถ้าไม่สำเร็จเท่ากับล้มเหลว จะหมดไฟง่ายเวลาเจออุปสรรค นักจิตวิทยาแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแรงบวก เช่น ฉันเลือกเป้าหมายนี้ เพราะฉันรักตัวเองมากพอที่จะอยากพัฒนา การตั้งเป้าหมายจากความรักตัวเอง จะมีพลังมากกว่าการตั้งจากความกลัว ห้า เขียนเป้าหมายลงกระดาษและอ่านทุกวัน สมองของเราทำงานแบบ ไม่สนจริงจนกว่าคุณจะใส่พลังให้มันซ้ำๆ การเขียนเป้าหมายทุกวันหรือวางไว้หน้ากระจก คือการตอกย้ำให้สมองโฟกัส เขียนเป้าหมายในรูปประโยคยืนยัน เช่น ฉันคือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ มีรายได้มั่นคงจากความตั้งใจและความขยันของฉัน อ่านทุกเช้าก่อนออกจากบ้านและทุกคืนก่อนนอน มันจะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นคำสั่งของจิตใต้สำนึก หก แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นก้าวเล็กๆ และให้รางวัลตัวเอง สมองจะรู้สึกพอใจเมื่อเห็นความคืบหน้า แต่เป้าหมายใหญ่ทำให้หลายคนรู้สึกไกลเกินไปจนท้อกลางทาง ยกตัวอย่าง แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะเก่งภาษาอังกฤษภายในหนึ่งปี ให้แบ่งเป็น สัปดาห์แรกท่องศัพท์ สามสิบ คำ สัปดาห์สองดูซีรีส์แบบเปิดซับอังกฤษ สัปดาห์สามเขียนไดอารี่ภาษาอังกฤษวันละห้าบรรทัด และทุกครั้งที่ทำได้ให้ฉลองเล็กๆ เช่นซื้อของที่ชอบหรือชมตัวเองว่าสุดยอดมาก เจ็ด เตรียมแผนรับมือวันที่หมดไฟไว้ล่วงหน้า ไม่มีใครเดินตามเป้าหมายได้ทุกวันแบบราบรื่น นักจิตวิทยาแนะนำให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดท้อจะทำยังไง เช่น โทรหาเพื่อนที่ให้กำลังใจเสมอ ฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ อ่านเป้าหมายที่เขียนไว้ ทบทวนเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเริ่มทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรก เพราะคนที่ไปถึงฝั่งไม่ใช่คนที่ไม่มีวันท้อ แต่คือคนที่มีแผนกลับมาสู้ใหม่ทุกครั้งที่ล้ม สรุปส่งท้าย จิตวิทยาการตั้งเป้าหมายที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่การเขียนว่าอยากได้อะไร แต่มันคือการใส่ความหมาย ความชัดเจนความรู้สึกและพลังจากภายใน เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆที่เชื่อมโยงกับหัวใจคุณ แล้วลงมือวันละนิดอย่ารอให้รู้สึกพร้อมแต่จงเริ่มตอนนี้ เพราะเป้าหมายจะไม่ทำงานถ้าคุณไม่ขยับ และคุณจะไม่มีวันรู้ว่าทำได้แค่ไหนถ้ายังไม่เริ่ม